การตบหน้าของแม่ครั้งนี้ ทำให้ฉันยิ่งมั่นใจเลยว่าการตัดสินใจที่จะออกไปใช้ชีวิตกับคนที่ฉันรัก
แกออกจากบ้านฉันไปเลย
มันถูกต้องที่สุดแล้ว
ฉันไม่มีลูกอย่างแก ต่อไปไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
ได้แม่ แม่อย่าหวังนะว่าจะได้เจอหน้าหนูอีกอะ
และฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าการใช้ชีวิตหลังแต่งงานมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย
นี่คุณ วันเนี้ยผมจะไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกนะ
นี่คุณจะไปอีกแล้วเหรอ ทุกวันนี้เราก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะ และอีกอย่างลูกก็ร้องไม่หยุดเลยอ่ะคุณช่วยมาดูแลลูกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันต้องไปทำความสะอาดบ้านอีกอ่ะ
โอ้ยนี่คุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ดูสภาพตัวคุณสิโทรมขนาดเนี้ยใครจะไปอยากอยู่ด้วย หัดแต่งตัวเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ ผมเปลี่ยนใจแล้ว วันเนี้ยผมจะไปนอนกับเพื่อน ไม่อยากกลับมาหรอก พูดน่ารำคาญว่ะ
นาย นาย
การที่แม่แอบเอากับข้าวมาให้ฉันแบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ แต่กลับเป็นฉัน ที่ตัดสินใจที่จะวิ่งตามแม่ไปเป็นครั้งแรก
แม่ แม่เข้าไปนั่งในบ้านก่อนไหมคะ นั่งก่อนนะคะแม่
บ้านที่รกหูรกตา จนทำให้แม่ต้องรู้สึกอึดอัด
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้นะคะ นี่แม่ แม่ทำอะไรเนี่ย
พ่อแม่ทุกคนก็เป็นแบบนี้สินะ มักจะรู้ว่าช่วงเวลาที่ลูกลำบาก และลูกต้องการมากที่สุด
ลูกอ่ะเป็นแม่คนแล้วต้องกินแต่อาหารดีๆจะได้มีเรี่ยวแรงมาเลี้ยงลูกเข้าใจไหม
ความรักและความห่วงใยของแม่ มันทำให้ฉันรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก
ลูกไม่ต้องห่วงอะไรนะ กินเยอะๆลูก วันนี้กินอาหารดีๆสักมื้อ กินเยอะๆนะ ลูกเข้าบ้านเถอะ อากาศมันร้อน ลูกอย่าลืมนะ ลูกยังมีบ้านให้กลับ เออ พ่อเขาฝากมาบอกว่าเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะ โทรบอกที่เห็นหน้าได้ด้วยแหละ
แม่ค่อยๆเดินนะคะ
ถ้ารถข้างๆบ้านเราอะย้ายมาเหนือหมดแล้วนะ แม่ก็แค่ จะพูดให้ฟังเฉยๆ
แม่ไม่เคยพูดถึงความรู้สึกของตัวเองเลยแม้แต่น้อย
เออ กุญแจบ้านอะ ของพ่อเขาทำหายอะยังอยู่ที่ลูกไหม
แต่คำพูดของแม่ที่พูดออกมา ฉันรู้สึกได้เลยว่า แม่พยายามพูดถึงเรื่องที่บ้านอยู่ตลอด
อ๋อ ยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะเก็บไว้ที่ลูกนั่นแหละ แม่ไปแล้วนะ
แม่ ลูกผิดไปแล้ว หนูขอโทษ
เหมียว
แม่
หนูยังโกรธแม่ใช่ไหมที่แม่ตบหนู แม่จะบอกแม่ขอโทษ หรือถ้ายังไม่พอ แม่ตบหน้าตัวเองคืนก็ได้นะลูก
แม่ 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 แม่อย่าทำแบบนี้นะ